สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันได้นะ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากและแอบไว้ด้วย @toonunited V1 หรืออยากใกล้ชิดกว่านี้ดูที่คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนั่นเองนะครับเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของเนย์มาร์ตัวรุกทีมชาติบราซิลวัย 30 ขวบนั่นเองนะซึ่งตกรอบไปเรียบร้อยสำหรับฟุตบอลโลกกาตาร์ 2022 ครั้งนี้หลังจากแพ้จุดโทษให้กับโครเอเชียไปเมื่อคืนนั่นเองนะเจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับเลยบอกโอ้โหตอนนี้เหมือนฝันร้ายกลายเป็นจริงเลยการตกรอบกับบราซิลแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะเอายังไงกับอนาคตในการเล่นทีมชาตินั่นเองนะโดยล่าสุดเนี่ยนะก็ยิงประตูทาบเป็นดาวซัลโวตลอดกาลทีมชาติบราซิลของเปเล่เรียบร้อยนะหลังจากทำประตูได้สำเร็จเมื่อคืนนี้นั่นเองนะแต่สุดท้ายนะเจ้าตัวไม่ได้ยิงในช่วงจุดโทษนะเพราะวางไว้เป็นคนที่ 5 แต่มาควินยอสดันยิงพลาดชนเสาก็ทำให้แพ้โครเอเชียไปเลยนั่นเองนะโดยเนย์มาร์บอกแบบนี้บอกว่าโอ้มันเหมือนฝันร้ายเลยนะฮะแล้วเนเองก็ไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยนะความแพ้ครั้งนี้มันจะติดตัวพวกเราไปอีกนานเลยนะเอาเป็นว่าเนขอบคุณแฟนบอลบราซิลทุกคนก็แล้วกันนะฟุตบอลก็แบบนี้แหละมีแพ้มีชนะมันเกิดขึ้นได้นะตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วแล้วเราก็ร้องไห้เสียใจแต่เราต้องยอมรับกับความแพ้และยอมรับกับความจริงนั่นเองตอนนี้มันเป็นเรื่องยากที่ผมจะพูดอะไรออกมานะเนไม่อยากพูดอะไรโดยที่ไม่รู้เรื่องราวแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ด้วยทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเกมนี้ไม่มีใครเป็นคนผิดไม่มีใครต้องโดนดุโดนด่าโดนว่าเราชนะด้วยกันและเราก็จะแพ้ด้วยกันนั่นเองนะทีนักข่าวก็ถามว่าเฮ้ยที่ก่อนหน้านี้เป็นข่าวว่าคุณจะเล่นฟุตบอลโลกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายจริงหรือเปล่าเนย์มาร์ก็บอกว่าตอนนี้มันยังเร็วเกินไปแผลมันยังสดอยู่ไม่อยากจะพูดแบบนั้นเลยเอาว่าตอนนี้ความคิดของผมเองก็ยังไม่แน่นอนไม่ชัดเจนเพราะนั้นผมไม่การันตีหรือไม่ confirm ไม่ยืนยันว่าผมจะเล่นหรือไม่เล่นให้กับทีมชาติบราซิลต่อไปนั่นเองนะก็ตามนี้นะล่าสุดอย่างที่บอกไปว่าทาบสถิติของเปเล่เรียบร้อย124 นัดยิงไป 77 ประตูและทำไป 56 แอสซิสต์สำหรับเนย์มาร์ตัวรุกพรสวรรค์สูงจากปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเอ้าเสียใจด้วยนะเนย์มาร์นะแต่ก็ก้าวกันต่อไปข้างหน้า move on ไปก็แล้วกันนะสำหรับเนย์มาร์และทีมชาติบราซิลนั่นเองและนี่คือเจ๊ดำอัพข่าววันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากและแอบไว้ด้วยนะ @toonunited V1 นั่นเองนะพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ